สวัสดีตอนเช้าวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เวลา หกโมงครึ่งนะครับ บรรยากาศสวยๆกับดอกลำไยที่ อันนี้เขาตะงอกเนาะ
เขาตะงอกจ้ะ
เขาเรียกว่าหมู่บ้านสาราเขียวนะครับ เขาเรียกหมู่บ้านสาราเขียว ส่วนที่เรากำลังถ่ายอยู่คือสวนของ พี่ทิพวรรณกับพี่หนุ่ยนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเราก็เคยมาถ่ายตอนที่เป็นลูกอยู่ ก็เห็นการเก็บผลผลิตแล้วถ้าย้อนกลับไปดูนะครับ ปีนี้ ก็ออกดอกอีกแล้วนะครับ กับสุสานทางใบที่ไม่ต้องลงดิน แล้วอยากจะบอกว่าพื้นดินของที่เขตคลองหาด ติดกับ สอยดาวครับ มันจะเป็นดินแบบนี้นุช ดินที่แบบพอ ฝนตกมันจะติดล้อหมดเลย ดินค่อนข้างดีนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นสูตรแต่ละสูตรที่ใช้จะต้องมีขั้นมีตอน แล้วก็ต้องเป๊ะพอสมควรนะครับ สูตรสารทางใบ ให้เห็นว่าข้างล่าง ผมเน้นย้ำทุกครั้งเลยครับว่า ข้างล่างกับข้างบนมันออกใกล้เคียงกัน ในต้นออกใกล้เคียงกัน เพราะนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ลำไยเราอะ มีการพัฒนาของลูกได้ดี ถ้าเกิดดอกมันใกล้เคียงกัน การบำรุงก็จะง่ายนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ มันจะเก็บพร้อมกัน เดี๋ยวเราเดินไปชมข้างในกันดีกว่าไหมนุช
ได้จ้ะ
นะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกับสูตรที่เราแนะนำพี่เข้าไปนะครับ ว่าใช้อะไรกันบ้าง เริ่มต้นยังไง ไปติดตามชมกันเลยครับ สูตรที่ให้ใช้นะครับ ก็จะมีการบำรุงตั้งแต่ยอดที่หนึ่งนะครับ ก็บำรุงตาม step เลยหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะครับ ก็จะมีการใช้สูตร สามสิบ สิบ สิบ โบโลแคลกับเจอมิเนียนะครับ เพื่อดึงยอดขึ้นมา หลังจากนั้นก็มีการขยายยอดด้วยการใช้ สามสิบ สิบ สิบ นะครับ บวกท็อปเอ็นบวกโบโลแคล ตามสูตรที่เราดีไซน์ไปในแต่ละแปลงนะครับ หลังจากนั้นก็ขั้นตอนสุดท้ายของยอดที่หนึ่งคือมีการเร่งใบแก่นะครับ โดย หก ยี่สิบ สามสิบ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลย ยอดที่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใบแก่พร้อมกันแล้วเนี่ยยอดที่สองจะออกพร้อมกัน หลังจากนั้นก็เข้าคอร์สยอดสองครับ ยี่สิบ เสมอโบโลแคลเจอมิเนตแบบเร็วๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวชุดไล่ใบครับ หก ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็สะสมอาหารด้วย สิบ สามสิบเจ็ด บวกท็อปเคบวกโบโลแคลบวกเทอร์โบ อันนี้ก็สูตรนะครับ จบแล้ว สอง ยอด หลังจากนั้นก็ทำสารสี่ครั้ง สารสี่ครั้งที่ดีไซน์แปลงนี้น่าจะเป็นอีดิฟอนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตัว สิบ สอง สิบเจ็ด ลองก็เอ็นไทโอนะครับ อย่างละกิโลครึ่งในสองครั้งแรก พอครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ยเราต้องดูการพัฒนาของดอกก่อนว่า ไม่ใช่พัฒนาของดอกนะครับ การพัฒนาของลำไยว่าดูดสารเยอะขนาดไหน เป็นยังไงบ้าง มีการหลุดร่วงของใบมากขนาดไหน แล้วค่อยดีไซน์ออกมา เพราะฉะนั้นครั้งที่สามที่สี่เนี่ยเราจะบอกไม่ได้ว่าเราจะใส่อะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะแต่ละแปลงจะไม่เหมือนกันเลย บางแปลงก็ใส่เท่าเดิม บางแปลงก็ลดปริมาณลงนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะต้องฉีดให้มันทั่ว ข้างล่างข้างบนถึงจะออกพร้อมกันสองกิ่งจะต้อง โปร่งพอสมควรนะครับมีการเลาะแขนงได้ยิ่งดีถ้าเกิดมีไม่มีการเลาะแขนงบางทีอะลำไยมันจะฉีดไปถึงข้างบนถ้าต้นใหญ่นะครับนั่นคือเป็นหลักการสองวิธีที่เราจะทำกัน ส่วนตอนนี้ครับเรามาดู แล้วเราก็จะดีไซน์นะครับให้พี่เขา นะครับซึ่งฤดูกาลนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ที่ผมบอกไปแล้วไง มันทำค่อนข้างที่จะมีปัญหามากเกี่ยวกับการทำลำไยดอกตอนที่อำเภอสอยดาวนะครับ เพราะว่าอำเภอสอยดาวก็ตกบ้างไม่ตกบ้างแล้งมากๆเลยก็เหมือนทุกที่นะนุ่นเนาะ
จ้ะ
อากาศมันแล้งเหมือนกันทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการทำดอกออกมาณวันนี้ถ้าปีที่แล้วมันดกเราออกขนาดเนี้ย มันก็ถือว่าที่สุดแล้วอะ
อืม
เพราะ ก็หายากเหมือนกันนะที่ปีที่แล้วจะออกดีติดดกแล้วปีนี้ออกอีกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันเฉพาะที่อื่นนะแต่สูตรเราเป็นเรื่อง ปกติ ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกใช่ไหมนุช
ใช่จ้ะ
ที่ปีที่แล้วดกปีนี้ออกอีกไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเป็นเรื่องปกติเลยแล้วออกดอกเดี๋ยวเรามาแต่งดอกกันอีกนิดนึงนะครับให้มันสวยงามขึ้น
ฟ้าสวยจ้ะ
สูตรต่อไปเราจะใช้อะไร สูตรต่อไปนะครับผมน่าจะแนะนำให้ใช้สูตรผ่าดอกละเพราะว่ามันเริ่มบานก็จะมีตัวนะครับโบโลแคลนะครับประมาณห้าขีดนะครับแล้วก็ตัวเมกะซิงค์สามขีด ที่สำคัญที่สุดแก่ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้คือเกรดวอลครับ เกรดวอลคืออะไรเกรดวอลคือ แร่แร่ซิลิคอนนะครับมันจะช่วยให้ปรับโครงสร้างแล้วก็ทำให้ลำไยเนี่ยมันทนต่อแมลง ทุกอย่างครบหมดเลยการปรับคือ เรียกอย่างไรรู้เสริมความแข็งแรงเนาะ
ใช่จ้ะ
ใช่เสริมความแข็งแรงได้ด้วยธาตุซิลิคอนนะไม่ใช่เป็นกรดนะธาตุซิลิคอนนะครับเดี๋ยวเราเรียกว่ากรดซิลิคอนนั่นแหละในภาษาบ้านๆเรา
ทำให้ต้นไม้แข็งแรงอะเนาะ
ใช่ครับ
จะได้เพิ่มอัตราการติด
ใช่
มีแรงในการเลี้ยงลูกอ่า
ครับ เราปีที่แล้วน้องอาร์ตบอกว่า
ทำโครงสร้าง
ถ้าใช้ ธาตุซิลิคอนอันเนี้ย นะครับหรือเกรดวอลเนี่ยหนอนจะไม่ค่อยกวน
จ้ะ
ใช่เพราะว่ามันมันเซลล์มันแข็งแรงหนอนกินไม่ได้
คล้ายๆมันแข็งอะใช่
ใช่ครับน้องบอกเลยน้องเป็นคนสังเกตนะฮะ
ใช่
น้องเบนซ์กับน้องอาร์ตเขาลองดูเฮ้ยพี่หนอนไม่มี
ลดความต้นโทรมด้วยเนาะนึกว่านะ
หนอนไม่ดุ
จ้ะ
ก็จริงแต่มันก็จริงนะ แป้งของกิฟฟารีนที่ใช้ปุ๋ยของเราสูตรของเราหนอนไม่ค่อยไม่แรงเท่าไหร่เลย
จ้ะ
เนี่ยครับแล้วก็เริ่มบานแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยเกี่ยวกับราเขม่า เพราะว่าน้ำหวานของดอกลำไยมันเยอะคือ ตัวบูคิเลตครับ ฤดูกาลแบบนี้ผมแนะนำให้ใส่สองร้อยห้าสิบซีซีไปเลย เชื้อราก็ใช้เหมือนเดิมครับดูมาส่วนค่าแมลงระยะนี้ก็ผมแนะนำอีมาเมตินโบนโซเอตบวกอีมิดาคอปิกได้ฉีดไปสัก ครั้งหนึ่งหนักๆเลยทั่วๆเลยแล้วก็ปล่อยเข้าบานได้สักสิบวันแล้วก็พ่นผ่าดอกอีกหนึ่งครั้งแนวคิดของผมนะอย่างนี้นุช เราอ่ะจะชอบเจอปัญหาตอนบานแล้วฝนมันมันหลงลงมานะ
จ้ะ
ฝนที่แบบไม่ตกมาประมาณสิบกว่าวันอ่ะอย่างเงี้ยแล้วปัจจุบันมลพิษมันเยอะ เราเลยใช้วิธีการที่เวลาฝนตกช่วงดอกบานอีกวันหนึ่งฉีดยาเลย
ต้องฉีด
ครับ
จ้ะ
สมมุติแล้งไว้สิบวัน แล้วพรุ่งแล้วอย่างวันนี้ตกใช่ไหม
จ้ะ
พรุ่งนี้ฉีดยาเลย
ใช่
เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันนะฝนมันจะเอาสิ่งสกปรกที่เป็นมลภาวะค่า พี เอ็ม จากบนฟ้าลงมาสักเท่าไหร่นะครับนั่นคือสิ่งที่เราทำกัน หลังจากที่เราเดินดูนะครับเราก็ ประเมินแล้วว่าของพี่เขาก็น่าจะออก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันหายไปไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือบางช่อยังไม่ยาว แต่ออกทุกยอดนะบางช่อยังไม่ยาวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำบำรุงกันให้มันอวบให้มันยาวกว่านี้นะครับโดยการเติมท็อปเอ็นเข้าไปด้วยนะครับแปลงนี้เพื่อทำดอกอ้วนนะครับท็อปเอ็นไปด้วยเลยดอกอ้วนแล้วก็ตัวเมกะซิงค์ที่เราใส่ไปอ่ะมันจะไปยืดช่อพวกนี้ให้ยาวขึ้นมาอีกนุช
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรว่าเฮ้ยมันจะสั้นไปไหมมันจะยาวขนาดไหนเดี๋ยวเราดึงขึ้นมา
จ้ะ
ดึงขึ้นมาให้มันใกล้เคียงกันได้ นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางนำสวนลำไยกับนายชาตรีนะครับแล้วก็สามารถศึกษาข้อมูลดีๆได้ตลอดถามเราได้ตลอดเลยปรึกษาเราได้ทุกระยะนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสวนไหนฝากติดตาม แล้วค่อยติดตามชมนะครับไปก่อนครับ